สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินผ่านกล้องหลายหลายรอบ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เอ๊ะอันนี้ใครนะเนี่ยชื่ออะไรนะ
ถ่ายกันเข้ามาครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ แท็บที่หน้าจอนะกดรัวๆนะครับ
เป็นคนที่มีเป็นชื่อที่มีหลายคน เดี๋ยวนะไม่โอเค
<laughs> ใช่แต่บูมคนนี้มีคนเดียวนะครับบูมพลเชษฐ์มีคนเดียว
เป็นชื่อที่มีหลายคนในครั้งนี้ บูมพลเชษฐ์แนะนำตัวเลยแล้วกัน
สวัสดีครับบูมพลเชษฐ์นะครับนามสกุลพูนเทียนนะครับเป็น คุณครูแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
คุณครูเหรอ
ใช่
คุณครูสอนอะไรครับ
สอนทวิภาคีครับเรียนด้วยทำงานด้วยก็จะเป็นวิชาของปวช
ทวิภาคีปวชแปลว่าอะไร
ใช่ครับ ปวชคือประกาศนียบัตรวิชาชีพ
ไม่ใช่แล้วทวิภาคีคือ
ทวิภาคีก็หมายถึงการเรียนที่เป็นเรียนด้วยพร้อมทำงานด้วยนั่นเอง
อ๋อเรียนด้วยทำงานด้วยสอนวิชาอะไร
ส่วนใหญ่แล้วบุญจะสอนวิชาภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็มี การขายเล็กน้อยครับ
อืม
อาเซียนศึกษาหน้าที่พลเมืองอย่างเงี้ย
อ๋อสอนเยอะไหม
สอนไม่เยอะครับต่อวัน
ในหนึ่งสัปดาห์
อันหนึ่งสัปดาห์มุงก็สอนแค่ประมาณสามห้อง
สาม
สามห้อง
สามห้องแปลว่าสามครั้งเหรอหรือว่า
เป็นปวคือนักเรียนจะมาเรียนแค่วันเดียวต่อสัปดาห์ปวช 1/1 1/2จะมาเรียนวันจันทร์1/3
อืม
1/4มาเรียนวันอังคาร1/5 1/6เรียนวันพุธ
อ่าฮะ
เงี้ยมันก็จะสอนแค่ปวชหนึ่งก็แค่3 วัน
อ่า
แต่ที่เหลือก็คือเคลียร์งานบริษัทเพราะบุงก็เป็นพนักงานบริษัทด้วย
ทำ อ๋อแต่ว่าเป็นที่เป็นครูนี่คือเป็นครูพิเศษหรือว่าไง
เป็น บริษัทเปิดศูนย์การเรียน เพื่อที่
พี่ถามเหมือนพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
จะรับ ไม่เป็น บริษัทเป็นบริษัทที่เปิดศูนย์การเรียนครับก็เป็นส
อื ม
ถานประกอบการ
อ๋อเออแล้วคุณครูทำไมมาประกวดล่ะครับ
บูมอยากมาประกวดเพราะว่าบูม
อืม
อยากมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่า Miss International ที่แตกต่างเป็นยังไง
อืม
แล้วการนิยามของคำว่า gentleman เนี่ยเป็นแบบอื่น
อืม อืม
เป็นแบบไหนเป็นแบบบูมได้ไหืมเป็นแบบ
อ ม
sweet
อ่า
เป็นแบบหวาน
อ่านิยามของ gentleman ในแบบของบูม
ครับ
คืออะไรลองแบบอธิบายสั้น
คือคนที่มีความ เคารพในความแตกต่าง
ๆอืม
เป็นคนที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ไม่อายในการ ยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ยอมรับ
อ่าเพื่อให้ ทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันใช่ไหมเข้าใจแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ การเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกคนอยู่แล้ว
เห็นอกเห็น ไม่ควรมีใครที่จะ
ใช่
อ่า
ถูก
ถูกแบ่งเขาเรียกว่าถูก
ทำร้ายถูกบูลลี่ถูก
แปะป้าย
ใช่
ถูกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ได้รู้จักเข้าใจตัวตนของเขาจริง
ใช่ หลายๆคนก็ไม่ได้รู้จักบูมแต่มีการ
ๆอืม
ติดป้ายว่าบูมต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไปประกวดนู้นไปประกวดนี้แต่
อ่า อ่า
บูมตัดสินใจแล้วว่าจะมายืนที่นี่จะมาเป็น
อืม
Mister International แล้วก็จะมาโชว์ความแตกต่างในเวทีเพราะว่าเวทีก็ยอมรับในการเป็น
อืม อืม
diversity บูมก็ เข้าใจทุกคอมเมนต์นะครับ เข้าใจทุกคอมเมนต์ที่เป็นทั้งดีและไม่ดีแต่สิ่งที่ไม่ดีก็
อืม
ถ้าเกิดมันสามารถพัฒนาตัวบูมได้ก็จะนำปรับมาใช้สิ่งไหนที่มันไม่ใช่ตัวบูมบูมก็ไม่สามารถที่จะปรับได้ครับ
อืม อืม อันนี้คือเราพูดอยู่ตรงนี้แต่ว่าข้างในห้องตอนนี้นี่คือ มีความโกลาหลเกิดขึ้น
MIC คนที่สาม
นิดนึง
หรือเปล่า
เหมือนจะมี MI6 คนที่สามหรือเปล่าคล้ายๆว่าจะมีหรือยังไงใช่ไหม
คล้ายๆว่าจะมี
เอาแต่ว่าบูมที่ฟังเมื่อกี้บูมเป็นคนที่อธิบายเก่งนะ อธิบายเข้าใจอ่ะอธิบายแบบสามารถมีความสามารถในการอธิบาย
ขอบคุณครับแต่บูมอะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีที่สุด
เนาะ
ทุกวันนี้บูมก็มีการปรับหลายๆอย่าง
อ่า ผมว่าจังหวะการพูดความเร็วในการพูดพี่ว่าโอเคแล้ว
ขอบคุณครับ
อืมโอเคเลยคือบูมน่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับการพูด
บูมเป็นครูด้วยการพูดหน้าชั้นเรียนก็เป็นสิ่งที่บูมต้องทำอยู่แล้วในทุกๆวัน
เป็นครูด้วยใช่ไหม อืม
การอธิบายที่ให้เด็กเข้าใจก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วถ้าเกิดเด็กไม่เข้าใจก็เรียนไม่รู้เรื่องนะครับ
ถ้าเด็กไม่สนใจเรียนแล้วเราทำยังไง
หลายๆคนก็ อาจจะไม่ค่อยสนใจเพราะเป็นเด็กที่
อืม
ค่อนข้าง ดื้อแล้วก็
อืม
เรียนเยอะหมายถึงว่า มีจำนวนที่เยอะในคลาสคลาสหนึ่ง80 คนที่บุมสอนอะไรเงี้ยก็จะบูมคนเดียวก็จะไม่สามารถโฟกัสนักเรียนทุกคนได้แต่บูมจะทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าการเป็นครูคือการที่ทำให้เด็กทุกคน
อ่าฮะ โอ้ในหนึ่งห้องอะนะ อืม
เป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสุข
อืม อืม อืมฮึ คือพี่เข้าใจว่าในอย่างสมมุติในคลาส80คนมันต้องมีคนที่เด็กเล่นบางคนที่ไม่สนใจห
มีหลับบ้างเพราะนักเรียนเป็น
รือ อ่า แวะพักแป๊บหนึ่งก็คือ
ยินดี
MI คน MI6 คนที่สาม
MIC คนที่สามคือ
ก็คือคุณน้องสกอตนะครับ
สกอตนั่นเองก็
น้องสกอตก็ได้ MI
congratulation นะครับ
ไปแล้วก็แสดงความยินดีด้วยเออ
ตอนนี้เหลืออีกสามที่เท่านั้น
สามหรือมากกว่านั้นไหม มีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
จะเป็นปีแบบปีที่แล้วไหมอ่ะ
พี่ต้ายืนยันว่าหกคน
หกคือหกเหรอ
ใช่
มันเร็วไปไหมอ่ะ
จะถึงมุมไหม
เอาให้เหลือ
47นะครับ
<laughs> แล้วเมื่อกี้พูดว่าคือใน80คนมันน่าจะมีแบบบางคนที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยากเรียนหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเขามาเรียนเพื่ออะไร เขาไม่ได้แบบว่า
การครับ
รู้วัตถุประสงค์เป้าหมายของตัวเองเหมือนกับว่าโอเคเด็กโตมาก็ต้องเรียนก็ต้องเรียนก่อนไปทำงานเราจะทำไงให้เขารู้สึกว่ามันสำคัญนะการเรียน
ใช่ คือก่อนที่บูมจะรับนักเรียนมาเป็นนักเรียนที่จบชั้นม.3
อืม อืม อืม
นะครับก็จะมีการสัมภาษณ์
อืม
แล้วบูมก็จะมีการ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดมาเรียนแล้วต้องเจออะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นการเรียนเรียนฟรีนะครับมีที่พักให้แล้วก็
อืม อ๋อเหรอ อ๋อ
ฝึกงานได้เบี้ยเลี้ยงด้วยแต่แค่เรียนวันเดียวต่อสัปดาห์ฝึกงาน5วัน
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับก็ บุงจะถามเป้าหมายของเราว่า
อืม
ถ้าเกิดมาเรียนต้องมาเรียนให้จบนะถ้าเกิดเรียนไม่จบ ก็อาจจะไม่ได้รับเข้ามา
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียน
ตั้งใจ
ตั้งใจ
เข้าใจดีว่าเขาอยากจะมาเรียน
เข้าใจดี ว่านี่คือการเรียนทวิภาคีการเรียนด้วยทำงานด้วยมันอาจจะหนักกว่า
อืม
นักเรียนที่เรียนในระบบปกติ
อืม
เพราะว่านักเรียนต้องทำงานด้วยก็จะเจอแรงกดดันทางด้านลูกค้าหัวหน้างาน
อืม
แล้วก็เพื่อน
อืมอืมอืม
ร่วมงานด้วยกัน หลายๆคนก็ทนไม่ไหวก็อาจจะออกจากการเรียนไป
อืม อืม มันก็ คือเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างมีเป้าหมายเฉพาะเนาะก็จะไม่เหมือนนักเรียนแบบมปลาย
ใช่ครับ อ่า
อะไรทั่วไปที่มันเหมือนกับว่า เรียนเพราะต้องเรียน
อันนี้คือเป็นการเรียนเพื่อที่จะไปทำงานจริงๆใช่ครับแต่นักเรียนก็สามารถไปเรียนมหาลัยได้นะครับ
อะไรอย่างนั้น เพื่อไปทำงานเพราะนั้นก็ชัดเจนมาก แล้วก็ อืม แล้วเรื่องอันเนี้ยเกี่ยวกับตัวบูมอันเนี้ยตั้งใจจะเอาไปคุยกับกรรมการให้เขาเล่าให้เขาฟังไหมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถามเราเรื่องอันนี้
ถ้าเกิดมันมีGrab
อืม
หรือมีสิ่งที่สามารถโยงได้
เป็นประเด็น
บุมก็จะเอาเรื่องนี้โยงเข้าไปด้วยครับเพราะว่ามันเป็นตัวบูมบูมก็เป็นคนที่
สามารถ เกี่ยวข้อง อืม อืม
สอนนักเรียนจริงแล้วก็เป็นคนืที่
อ ม
เป็นครูจริงๆครับเพราะบูมเรียนครุศาสตร์
แล้ว แล้วอ๋อเรียนพุทธศาสตร์แล้วเรื่องความสามารถพิเศษที่ถ้าเกิดว่าข้างในห้องอะเขาจะให้เราทำอะไรสักแสดงอะไรสักอย่างอะ
บูมเขียนความสามารถพิเศษไว้ที่
ว่า
ใบสมัครว่า
อ่า
การทำให้คนอื่นมีความสุข ผ่านคอนเทนต์ของตัวเอง
อ๋อ เออ
ซึ่งคอนเทนต์บูมก็อาจจะทำให้ทุกคนยิ้มได้เพียงแค่เห็นรอยยิ้มจากบูมการส่งมอบรอยยิ้มให้กันเป็นสิ่งแรกที่ควรทำอยู่แล้ว
อืม อ่า
นะครับ
เขาอาจจะให้แบบ item อะไรหรือว่าหัวข้ออะไรสักนิดหนึ่งอะ เอาพูดเกี่ยวกับหัวข้อนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหัวข้อนี้แล้วทำให้พวกเรารู้สึกว่า
ใช่
ชื่นชมยินดีอะไรอย่างนั้นก็ได้เนาะ
คือคอนเทนต์ของบูมจะเป็นเกี่ยวกับการพูดคำว่าเธอ
อะไรนะ
พูดคำว่าเธอ
เธอ
เธอเธอว่าฉันน่ะจะเข้ารอบไหม28คนอะไรเงี้ยเป็นการอ้อนและใช้คำพูดที่ค่อนข้างสุภาพซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่บูมอะคุยกับเพื่อนปกติอยู่แล้วแค่
อ่า อืม อ่าใช่ใช่
มันเป็นสิ่งที่ต้องถ่าย ถ่ายมาก็อาจจะดูแบบเหมือน แต่งขึ้นมาทำขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะบูม
อืม
พูดอย่างนี้กับเพื่อนอยู่แล้ว นะครับ
ซึ่งทุกคนที่ติดตามบูมก็จะคุ้นเคยอันนี้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่บูมทำค่อนเทนต์ทำคลิปอะไรพวกเนี้ยบูมจะใช้คำเรียก
ใช ใช
คู่ที่บูมกำลังคุยด้วยว่าเธอเธออย่างงู้นอย่างนี้เออก็น่าจะคุ้นเคยกัน
่ ใช่ครับ แต่หลายๆคนก็มีการแนะนำมาครับว่าค่ะอ่ะคอนเทนต์พวกเนี้ยมันอาจจะดูไม่สูตรกับ
อืม อืม
เวทีหรือเปล่าแต่บุมอยากจะมานำเสนอ
อืม
ในสิ่งที่
อืม
การคิดต่างออกไปว่าคำว่าเธอเนี่ยมันดีกว่าไหมที่เราจะใช้คำว่ากูมึงในการพูด
อืม อืม อ่า
ออกสาธารณชนถ้าเกิด เด็กที่ต่ำกว่าอายุ18ปีได้มารับฟังอะไรอย่างนี้ก็
อ่า
อาจจะใช้ตามอาจจะแบบ เป็นคนก้าวร้าวขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบเธอในทุกสถานการณ์ถูกไหม
ใช
ใช่ไหม่ คือณสถานการณ์แบบนี้เขาต้องการให้เราเป็นยังไงเราก็ทำได้ ซึ่งบูมอ่ะวัน
ใช่
kick off พี่ก็เห็นว่า บูมสามารถจะเดินแบบออกมาได้แบบที่ MI คาดหวัง
ใช่ครับ
ไม่รู้นะไม่รู้ว่า MI
MI คาดหวัง
คาดหวังอะไรแบบไหนแต่พี่รู้สึกว่าไอ้ยบูมก็ออกมาแบบดีถ้าพูดตรงๆก็ดีกว่าที่พี่คิดคาดไว้
ใช่ จากที่บูม recap ตัวเองและบูมดูตัวเองนะตอนนั้นบูมคิดว่าออกมาได้ค่อนข้างดี
เอออืม ดี
แต่ก็จะมีทั้งคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่ไม่ดีคอมเมนต์ไม่ดีก็อาจจะบอกว่าดูเดิน
อืม
สาวไป ดูเดิน
อ๋อ
แต่ด้วยความที่ชุด
แต่ไม่นะ เออ
มันเป็นเมอร์โดซ่า
อืม
แล้วลายมันเป็นงู บูมก็อยากจะเดินให้มันดูค่อนข้างเข้ากับคอนเซปต์เล็กน้อย แต่ด้วยความที่บูมเป็น LGBT ด้วย คนก็เลยมีภาพจำว่าบูมเป็น LGBT นะแล้วมาประกวดเวทีผู้ชาย
แต่เท่าที่ฟังจากหลายๆเสียงอะ
ครับ
ทุกคนทุกคนให้บูมหมดนะ <laughs> วันนั้น
ขอบคุณครับ
<laughs> ใช่ไหมบูมก็น่าจะเห็นอยู่
ใช
ว่าหลายหลายๆเพจหลายๆอะไรเขาจัดแล้วก็
่
แบบเฮ้ยบูมมา <laughs> เออคิดว่าพี่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกเนาะครับวันเนี้ยวันเนี้ยหมายถึงว่าวันเนี้ยบูมสามารถจะ
ไม่มีปัญหาครับบูมคิดว่า
เอาตัวตนของเรา present ให้กรรมการเขา
การเป็นตัวเองมันไม่เหนื่อยเท่าการเป็นคนอื่นแต่การเป็นตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องมีการ
ดูได้แน่ๆ ใช่ ใช่ อืม
support องค์กรเราก็ต้องฟังองค์กรบ้าง
ใช่ ใช่
แล้วนำมาปรับใช้ว่าการเป็นตัวเองในรูปแบบขององค์กรเนี่ยจะเป็นยังไง
คือปรับให้เหมาะกับองค์กรในแบบที่เป็นตัวของตัวเองไอ้แบบนั้นน่ะน่าจะดีที่สุด
ให้เหมาะใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเราต้องมาทำงาน
อืม
ที่นี่
อะฟังเพลินเลย
มีคนดู52คนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่ สวัสดีทุกคนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดนู่นกดนี่กดไปเลยครับเออ อะโอเคขอบคุณขอบคุณบูมอะไรนะ
นี่ MIC คนที่หนึ่ง
เอ็ม
MIC คนที่หนึ่งใช่
คนที่หนึ่งเออโอเคขอบคุณบูมมาก
ขอบคุณครับผมครับพี่
ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกตอน บ่ายๆเย็นๆอยู่นานพี่ก็อยู่นะพี่ก็จะอยู่อีกนาน
ใช่เราอยู่ทั้งคืนเพราะว่า อยู่ ใช่อยู่
เออ
รถ47
47